เลิกงานแล้วค่ะ กลับมาถึงบ้านพี่น้องไปที่ทำงานนะคะเมื่อวานวันเกิดแล้วเป็นวันหยุดเนาะวันนี้ไปทำงานนะคะเพื่อนที่ทำงานน่ะนะคะก็ซื้อของขวัญให้นะคะอันนี้ของซาร่านะคะเปิ้ลก็ซื้อช็อกโกแลตอะไรก็ไม่รู้เลยนะคะ เนี่ยนะคะ ให้ยายปานะคะเปิ้ลคนเดียวซื้อแต่ของแพงฮือนะปีที่แล้วก็ให้รองเท้าแพงๆนะคะนี่ก็ อะไรก็ไม่รู้เนี่ยเป็นน้ำหอมบอกพี่น้อง โรอะไรก็ไม่รู้เนี่ยนะคะ เนี่ยนะคะเปิ้นซื้อให้มีแต่ของแพงๆเนี่ยเปิ้นซื้อให้ยายปาเด้พี่น้องนะคะ โอ้ยซื้อของแพงมือนะเดี๋ยววันเกิดเขาเดือนหน้านี้ยายปาจะซื้ออย่างคือเขาเนี่ย <laughs> พี่น้องอันนี้เจ้านายนะคะ นี่เจ้านายซื้อให้ยายปา เอาถุงไปนะคะไม่รู้เจ้านายซื้ออะไรให้บ้างให้อะไรบ้างนะคะก็มีนี่ค่ะ แกบอกว่าวันเกิดยายปาแกจะซื้อต้นไม้ให้ไปปลูกที่เมืองไทยทุกปีเลยนะคะปีที่แรกก็ซื้อโอรีฟนะคะติดด้วยโอรีฟนะคะปีนี้ซื้อดอกไม้พันธุ์นี้มาให้ยายปานะคะพี่น้องสปินวิลล่านะคะเชฟของสปินวิลล่าซื้อให้เนาะนะคะเนี่ยค่ะ เราไม่รู้มีอะไรบ้างนะเดี๋ยวแกะก่อนถุงขาดยับเยินเลยนะรถฝนมันตกนะพี่น้องนะคะ เปิ้ลก็ ซื้อเปาะซื้อเปะมา ลูกอม นะคะอันนี้เป็นลูกอมนะคะ เอามีอะไรอีก นะคะ เม็ดฟักทอง เคอร์บีสนะคะ <laughs> แกะก่อนพี่น้องเคอร์บีสนะคะเม็ดฟักทอง แล้วมีอะไรอีกเดี๋ยวแกะก่อนนะ เป็นซื้อให้ ทุกปีพี่น้อง นะยายปาบอกไม่ต้องซื้อก็ได้นะ แต่เขาก็ซื้อให้ทุกปี ดู ถุงขาดเลยอ่ะกว่าจะมาถึงอ่ะเดี๋ยวเสียดายถุงเด้ยายปานะ ถุงงาม นะคะ เออ ใส่ติ๊บจะได้ โอ้นะพี่น้อง นะ เป็นต้นไม้พี่น้อง นี่ค่ะ โอ้ นะคะเป็นต้นไม้นะถ้าจะแพงนะดูพี่น้อง ตรงเนี้ย มีอะไรอีกเนี่ยบ่มีแล้วมั้ง นะคะ นะคะเรามีลูกอม ลูกอมอะไรเนี่ย แล้วก็มีเครื่องบีบนะคะ เนี่ยค่ะของขวัญวันเกิด ที่ทำงานนะคะ เจ้าของเนาะนะคะเจ้านายนะคะก็ เชฟฟินนะคะเชฟฟินก็คือเมียเขาแหละนะเมียเจ้าของแหละนะคะเจ้าของร้านนั่นแหละนะคะ ซื้อให้ทุกปี <laughs> ปีแรกซื้อต้น olive ปีนี้ซื้อดอกไม้นะคะอะไรไม่รู้เบล เบราเรเกนนะคะ ชื่ออะไรก็ไม่รู้นะคะแต่ดอกเขาบอกแกบอกว่าดอกมันสวยก็อยากลองให้ไปปลูกที่เมืองไทยดูนะแกสั่งสรรหาซื้อมานะพี่น้อง เอาซื้อมายายปาก็เอากลับเมืองไทยทุกปีเหมือนกันค่ะนะคะวิธีกลับยายปาก็ เหมือนเดิมเลยพี่น้องเนาะเอาเนี่ยเอาของขวัญให้ชมกันพี่น้อง เนาะนะคะ นี่นะคะแล้วก็มีข้างล่างอีกเนาะถือว่าหมดพี่น้องนะเอาลงก่อนพี่น้องเด้อ